จ้า
อันนี้คือหนังเรื่องแรกเลยมันวะ
หนังเรื่องแรกในชีวิตไปเลยนะ
หนังเรื่องแรกเลยครับ
การอ่ะเป็นยังไงบ้างกับหนังเรื่องแรกเป็นที่จดจำมาก
ผมต้องบอกว่าในชีวิตผมไม่เคยอันนี้เป็นคำพูดที่ผมไม่ค่อยได้พูดจะพูดกับพี่เสืออย่างเดียวคือผมประหม่ามาก
เออ
หมายถึงว่าทุกที่ที่ผมไปอ่ะผมจะค่อนข้างมีความมั่นใจอย่างเช่นแบบไปร้องเพลงไปเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ตามแต่ว่ารอบนี้เราเหมือนกับเราได้ก้าวเข้าไปในจุดที่ทุกคนมีประสบการณ์หมดเลย พี่เต๋อเองพี่เต๋อก็เล่นหนังมาเยอะมาก เล่นหนังมาแบบตั้งแต่ผมจำความได้อ่ะคืออยู่มาค่อนข้างนาน แบบ
ก็เลย
ถ้าเขาได้ยินเขาคงดีใจที่ผมดูเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
เด็กแค่ไหน
เด็กมากเด็ก
ถ้าเราพูดแก่มันจะได้ไหมถ้าเรา
<laughs>
อุ้ย
ปูมาขนาดเนี้ย
ใช้คำว่าโตดีกว่าครับใช่ครับแล้วก็แบบอย่างพี่นุ้ยเองก็เป็นโอ้โหเราเห็นที่เขาเป็นตลกที่เขาเองก็อยู่ในวงการตลกมานานมากๆนานกว่าชีวิตเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ซึ่งมันคือเรื่องจริงใช่มันเหมือนเราได้ทำงานกับอย่างอาไทยเองก็เหมือนกันอาไทยแบบว่าตั้งแต่12ปีที่แล้วเนาะพอเขาเริ่มทำงานเขาก็ทำงานในวงการตลกมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยไหนจะพี่เสืออีกเราก็เลยรู้สึกว่าโหนี่คือปีแรก ที่เราเข้ามาในฐานะนักแสดงที่แบบเต็มตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราถ่ายซีรีส์พร้อมกับภาพยนตร์ไปพร้อมกันเลย มันก็เลยแบบอู้นี่ก้าวแรกของเราซึ่งมันเป็นก้าวที่ใหญ่มากมันเลยมีความ ประหม่าเล็กๆแบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบว่าได้พี่ๆได้ผู้กำกับช่วยอย่างเงี้ยมันก็เป็น character หนึ่งที่เล่าออกมาโดยที่มันก็ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าสนุกมันลงตัวมากสี่คนไม่ทับลายกันเลย
ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้าห์อู๋ถึงแบบว่าทุ่มเทขายทุกมุกขายทุกเม็ดให้กับผู้กำกับให้กับเพื่อนๆด้วยความตั้งใจถูกปะ
คือผมจะบอกว่า บางทีผมใช้คำว่าขอร้องแล้วกัน
ขอลองให้เขาใส่
ขอร้องเพราะว่ามันด้วยความที่เราเห็นเขาเล่นกันแล้วเราก็อยากเล่นคือ
เออ
เออ
พี่นุ้ยเนี่ยคือธรรมชาติของเขาเลยจากที่ทุกคนเห็นคือเขาหัวไวมากอาไทยก็รับโบ๊ะบะคลังพี่เต๋อเขาก็ศาสตร์อยู่แล้วส่วนเราเองเนี่ยเราได้เล่นเป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างเล่าเรื่องมันอยู่ในหัวใจเราเต็มไปหมดเราแบบอยากบ้าง
ค่ะ เออ อ๋อ
แต่ว่าเราต้องคีปเอาไว้เราก็เลยแบบค่อนข้างขายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว อย่างที่บอกว่าส่วนผสม4คนนะครับมันแต่ละคนก็จะมีลายของตัวเองซึ่งมันสนุกไม่เหมือนกัน
เออ
ต้องรอดูต้องติดตามมันมากๆ
แต่พี่เต๋อบอกว่าพอต้าห์อู๋เล่นปุ๊บจากอะไรนะอ่าวไทยเหรอไปทะเลนู้นออกเจ้าพระยาไปนู้น
จากแม่น้ำเจ้าพระยาออกไปแปซิฟิก ขั้วโลกเหนือ
เขาว่ากันว่าชีวิตคือการล่องเรือครับ
อ่าวไทย
อริส
จากอ่าวไทยกลับเจ้าพระยา
โตเติลโคลัมบัสเนี่ย
เออ
ถ้าเขาไม่ล่องเรือเขาก็ไม่เจอทวีปอเมริกา
แต่เรารู้ไหมว่าเราไปคนเดียวไม่มีคนก็ไปกับเราอ่ะ
เราไม่รู้ครับ คือรู้ตัวอีกทีก็อยู่คนเดียวแล้ว
เป็นยังไงบ้างพอมันต้องเข้ากองมันต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
หูหลักๆเลยผมไม่เตรียมอะไรนะเพราะว่าบทเนี่ยบทเรา read ไปจนเราจำได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้องไปก็ต้องไปรอเจอหน้างานเพราะว่าสิ่งที่ส่วนใหญ่จะคาดเดาไม่ได้เราไม่รู้เลยว่าพี่นุ้ยจะเล่นอะไรบ้าง เราไม่รู้เลยว่าอาไทยเขาจะมาเวไหนคือผมต้องบอกว่าผมเนี่ยขอแต่เขาอะของจริง ของแถมเขาคือของแพงหมดเลยพี่นุ้ยกับไทยคือมันออร์แกนิกมากๆสิ่งที่เราเตรียมไปคือ เขาเล่นมาเราต้องห้ามขำต้องไปต่อต้องอยู่กับ สถานการณ์คือมัน มีซีนที่ผมขำแบบขำจนไม่รู้จะขำยังไงอะครับ
ยังไงยังไงถ้าเขาเล่นขำมาเราจะเก็บหน้าไงเพราะเราอยู่ในเฟรมเดียวกัน
มันอึ๊บเนี่ย
ต้องหยิก
โอ้โห
แล้วต้องบิดคือเรากลัวอยู่ไงเราต้องแบบ คิดไปตามตัวละครที่บางทีก็หลุดขำแบบหลุดขำไปเลยก็มีเยอะเยอะมาก
จริงๆเรากังวลใครมากที่สุด
กลัวเหรอครับ ผมว่ากลัวพี่นุ้ย
ทำไมอ่ะ
พี่นุ้ยแกหัวไวแกส่งไวแกเหมือนแกคิด แกปุ๊บว่าปะส่งมาแล้วแต่ถ้าเราไม่ทันปุ๊บเนี่ยเราจะแย่แล้วใช่พี่นุ้ยแกจะเป็นคนส่งไวแต่ว่าพี่นุ้ยจะเป็นคนบอกก่อนถ้าสมมติว่าเขาจะเล่นกับเราเขาจะบอกเอ้ย
เตรียมเหรอ
ใช่ครับ
แต่เราก็ใส่ไปเยอะเหมือนกันนะ ใส่จนผู้กำกับบอกว่าพอเหอะ
ซื้อ
ขอเป็นคำว่าขอร้อง
เอาใช้คำนี้ขอร้อง
จริงๆแค่บอกว่าเนื้อมันอร่อยแล้วบางทีผมแบบว่าอุ๊ยอยากดื่มน้ำตามบ้างใช่
อย่าเติม
เราไปเยอะมันเราไปเยอะมันน้ำอ่ะ
ก็ออกทะเลนั่นแหละครับ
แต่พี่เต๋อบอกว่าเอออย่างน้อยก็แบบเห็นต้าอู่แล้วเหมือนมีไฟในกองอะไรอย่างเงี้ย
จุดไฟเขา
ไฟมันลุกใหญ่เกินเนี่ยเออ
คือด้วยความที่จริงๆแล้ว อย่างที่ทุกคนผมเคยสัมภาษณ์ไปว่าจริงๆเราถ่ายทำพร้อมกับซีรีส์เนาะถ่ายทำพร้อมกับซีรีส์ Century of Love เลย มันเลยเป็น3วันที่เครียดกับอีก3วันที่ตลก
อ่า
มันเลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยเรา
ผ่อนคลาย
อยากมาเอาความสุขอะแล้วคือกองนี้มันสนุกมากๆมันปกติผมใช้ energy 100เลยอยู่กองนี้มันต้อง120อะ ใช่ผมอาจจะไม่ตื่นตลอดเวลาแต่ตื่นแล้วคือสุดบางทีผมต้องนอนจริงๆเพราะผมรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อะเพราะว่าแบบ action ปุ๊บมันอ้าอย่างเงี้ยมันใช้พลังงานเยอะมาก
แสดงว่าก็มีความกังวลกับการที่เข้าฉากว่าเดี๋ยวว่าถ้าเราใส่น้อยไปเดี๋ยวจะจมจะหายหรือว่าจะแบบ
เดี๋ยวจะจมจะหายปะ
ไม่ฮา
คือด้วยตัวบทอยู่แล้วอะครับด้วยตัวบท
นี่มาแล้วนี่ไงที่ติดตามแต่เด็ก
นี่
ด้วย
เป็นไงครับติดตามผลงานแต่เด็ก
อะไรวะ
พี่เต๋อเขาบอกเขาติดตามผลงานตั้งแต่เด็ก
เด็กตัวน้อย
เด็กตัวน้อย
เด็กอย่างนี้เด็กอย่างนี้เลย
เด็กอะไรตัวเท่านี้
<laughs> เอา
แล้วดูสินะ กังวลนะบรมครูมาอยู่กองนะ
อย่าให้เห็นว่าวิดีโอคอลมาเวลาเหงานะเอ
โอ้ย
อ้าว้ทำไมอ่ะ
ย เข้าไวทอง
โอ้ย
แต่เมื่อกี้
ผู้ใหญ่เดี๋ยวสมัยนี้เวลาเหงาเขาจะโทรหา
เขาบอกเขาไม่เหงาเลยเขาอยู่กับน้องใหม่เขามีความสุข
พี่ใหม่ทำงานช่วงนี้ถ่ายแม่หยัว พี่ใหม่ถ่ายแม่หยัวเขาก็แบบเอ้ยไม่ว่างบ้างไม่ว่างบ้าง
ก็เลยคอหาต้าอู่
อ่ะแล้วลุงเขาคอมาทำไมอ่ะลุง
วันดีคืนดีฟิตเนสคนเดียว
โอ้
กดวิดีโอคอลมาเราก็อ่านเพราะอ่านออกแหละ
อ่ะ
เหงา
แล้วหลานเนี่ยเราต้องปลอบคุณลุงยังไงปลอบ
ก็เราก็ต้องชวนคุยอะครับเราต้องไม่แบบว่าไปจี้แบบจุดเขา
โอ
เราหรือมะลุงเราหรือมะ
้
ไม่ค่อยเล้าหรือครับเราก็เอาแบบบางทีโทรมาหาเราเราก็แบบเราอยู่ห้องเราก็เอาแมวให้เขาดูบ้างชวนคุยนู่นแต่ว่าพี่เต๋อจริงๆว่าเราคุยบางอย่างที่มีสาระค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าในมุมของละครหรือว่าหนังเองอ่ะเขาจะมาคุยแลกเปลี่ยนกับเราเหมือนวันที่ไปดูวิมานหนามอย่างเงี้ย เราก็นั่งข้างๆกัน แล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย เรื่องนี้ดีจังเลยแล้วเราเล่นต่อเขา
อ่ะ
ใช่มันก็จะมีความแบบเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างพอมาเล่นเรื่องนี้เราได้อะไรไปบ้าง
อูเยอะครับผมว่าในเรื่องนี้มันคือในเรื่องของการทำงานแล้วกันเพราะว่าผมเองไม่เคยทำงานในกองของภาพยนตร์ด้วยมันก็เป็นการทำงานที่อีกแบบหนึ่งแล้วก็ตัวละครที่เราไม่เคยได้จับความการถ่ายภาพยนตร์มันเป็นเบอร์ไหนและอีกอย่างนึงมันเป็นช่องของ horror comedy มันเป็นเขาเล่นกันยังไงจังหวะแบบไหนก็คือ อย่างน้อยวันนี้ได้มาสัมผัสแล้ว
จริงๆเขาไม่ปลดล็อกสำหรับเรามาเพราะต้าห์อู๋เป็นคนค่อนข้างจริงจังกับการแสดงจริงจังจนบางทีผู้กำกับบอกว่ามันไม่ใช่ณวันนี้มันโอเคขึ้นมาสำหรับเรา
จริงจังเกินเหรอครับ
จริงจังแบบว่าเล่นจนแบบว่าเราเครียดกับมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมีช่วงที่ผมเครียดแต่ว่าแค่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนถ่ายซีรีส์แต่ว่าตอนถ่ายแล้วมันก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะว่าจริงๆมันถูกปลดล็อกมาจากตั้งแต่ถ่ายซีรีส์แล้วด้วยว่าเราทำงานกับพี่หวอวรวิทย์เนาะเราก็ค่อนข้างจะต้อง relax เข้าสู่กระบวนการหนังมันก็ต้อง relax แต่บางทีเรา relax เราแค่รู้สึกหุ้ย เรา relax ไงศูนย์เข้าใจคำว่าศูนย์ไหมฮะ ใช่แหละครับเป็นประมาณนั้น
สรุปเรื่องนี้เล่นเป็นตัวเองหรือเล่นตาม character
character ครับ character มากเมื่อกี้ถ้าดูก็คือแบบอันนั้นคือถ่ายพร้อมกันกับพี่ซานนะครับ
ค่ะ
แต่ character
character ต่างกันเลย
ต่างกันเลยใช่คือมันไม่เหมือนกันเลย
ดีใจไหมที่พี่เต๋อบอกเราเป็นดาวรุ่ง
จริงอ่ะอันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ดาวรุ่งพุ่งเลยเหรอ
ดาวรุ่งพุ่งพุ่งสุด
ดาวรุ่งพุ่งเหมือนดาวหางฮันเล่
อันนี้จริงใช่ไหมฮะ
จริงเขาพูดจริง
ทำไมรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจเหรอ
เขาพูดจริง
ๆเขาพูดจริงๆ
โอ้ยขอบคุณพี่เต๋อมากเลยนะครับ
ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่ง
ขอบคุณพี่เต๋อ
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
เออดาวรุ่งเป็นไงบ้างพี่เต๋อมาการันตีเขาไม่เชื่อว่าเราพูดว่าเราเป็นดาวรุ่ง
เป็นดาวรุ่งดาวหางฮันเล่
มันคือดาวรุ่งวงการนะ
เออ เออ
อุ้ย
เอ้ย
จริงไหมเนี่ย
พี่เต๋ออีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเราชอบ video call ไปกวนใจเขาไปดูแมวห้องเขาอย่างเงี้ย
เขาบอกว่า
ช่วงนี้เราเหงา
น้องใหม่ถ่ายแม่หยวนอ่ะ
เออ
วิดีโอคอลไปใช่แต่ดูแมวเนี่ยเขาเสนอมาเอง ผมไม่ได้จะขอดูแมวอะไรเลย
แล้วเราดูมะ
ขอดูไป
ดู
ทำไมเราใจง่ายอ่ะ
อารมณ์ดีขึ้นไหมครับ
ก็ดี
บางทีเขาอยากดูแมวที่เป็นแบบแมวแบบไอ้ตัวเองอะไรอ่ะเขาจะถ่ายหนังอยู่ถ่ายละครอยู่
อยากดู ทำไมเราต้อง video call หาเขาว่า
เออมันเหงาขนาดไหนอ่ะ
ก็จริงๆก็คือคิดถึงเขานะ
เออ
พอมันช่วงเวลาที่มาห่างกันไปก็รู้สึกว่า
เออ
คือมันไม่ ผมไม่ได้เจอใครที่มี energy แบบนี้อีกแล้ว มันน้อยมากครับแล้วเราก็ สัมผัสถึง energy นั้นแล้วเอ้ย
เออ
มันหายไปผมก็เลยเลิกวิดีโอคอล
moment อะไรเนี่ย
โอ moment อย่างนี้แสดงว่าเรื่องหน้าก็คือไม่ต้องเขียนยูริแล้วเขียนวายเลย
วาย
ได้มาได้มา
เดี๋ยวจะให้เขาเล่นกับแมว
แปลกๆนะพี่เอ
โอเค
เฮ้ยแต่ดี
เอาฝากดาวรุ่งหน่อย
ดีใช่ไหมครับขอบคุณนะ
อ่า
ยังไงก็ฝากต้าห์อู๋ด้วยนะครับ
ขอบคุณ
โอ้ย
เขาเป็นแบบเป็นถือว่าเป็นน้องรักผมคนหนึ่ง
แจ็คร้องไห้เนี่ยแจ็คร้องไห้แล้วเนี่ย
จะได้มีคน video call หาอีก
แจ็คแฟนฉันร้องไห้แล้วเนี่ย
แจ็คแฟนฉันนะครับ
เออน้องรักนะ
ลืมแจ็คไปแล้วฮะ โอเคนะ
ขอบคุณครับ
เออดู
ขอบคุณครับพี่
อันนี้เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ยังครับยัง
อ๋อ
มาขอบคุณไงเป็นดาวรุ่ง
ไม่บอก
แล้วอย่างต้าห์อู๋รู้สึกคาดหวังไหมกับเรื่องนี้
อุ้ยผมไม่คาดหวังเลยผมแค่รู้สึกว่าตัวผมเองนะตอนเล่นมันสนุกมากมันได้เห็นโอ้โหยังไงมันฮาอยู่แล้วว่าแทบไม่ต้องมานั่งบอกเลยว่าแบบเรื่องนี้มันสนุกยังไงครับเดี๋ยวคุณเข้าไปเดี๋ยวคุณออกมาคุณจะรู้เลยเพราะว่าณคนที่ผมเล่นเองอ่ะผมอาจจะไม่ได้แบบโหตลกแบบ MVP แต่คุณเชื่อไหมว่ามันมีหลายฉากที่มัน MVP ด้วยเนื้อเรื่องด้วยการเข้ากันของตัวละครที่เขาเป็นแบบว่า ใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วมันฮาแบบ ไม่พยายามอะทุกคนคือมันสนุกจริงๆฮะสนุกมากอันนี้การันตีแบบ ต้องรอดูอย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อผมจริง
ฝาก
แต่สนุก
อ่ะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะลูก
ฝากครับ
ครับฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับ404สุขีนิรันดร์นะครับ28พฤศจิกายนนี้นะครับผมสนุกแน่นอน404สุขีนิรันดร์รันดันนะฮะเข้าไปมันด้วยกันมันไม่ใช่แค่หนังผีตลกบางคนจะแบบเอ้ยรู้สึกว่าหนังผีตลกอีกแล้วอะเรื่องนี้มันมี signature layer costumer
ก็ซุ่ม
อะไรของมันมีลูกค้าด้วยครับมี เต็มเลยข้างบน
อ่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วเห็นว่ามีผลงานอื่นด้วยแต่ว่าต้องรอเปิดตัวใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะเป็นนักร้องก็จะต้องมีเพลงเป็นของตัวเองบ้างแล้วขอพูดออกไปอย่างนี้เลยกันแต่ว่าใกล้ๆนี้บอกได้เลยว่า
ปั๊ม
ติดตามได้ในวันสนั่นจอ
ติดเอ้ยมีอีกเหรอมีอีกเหรอเอ้ย
มึงไม่ฝากตลาดนะวันสร้างสุขเลยล่ะ
วันสนั่นจอก็
ฝากละ
วันสนั่นจอก็ติดตามดีๆว่าต้าห์อู๋กับออฟโรดจะได้ทำอะไรต้าห์อู๋จะได้ทำอะไรออฟโรดจะได้ทำอะไรเรมอนจะได้ทำอะไรนักแสดงช่องวันจะได้ทำอะไร
อ๋อ
ทุกคนต้องได้ทำอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในช่องวัน31
อ๋อ เออแล้วสรุปทำอะไร
สรุปทำอะไร
ก็ไปดูเอา
เอ้า ไปจบนี่เตอร์มอไซค์เราอยู่
อุ้ยผมชอบมาก
ทำไม
ฮ่า
ชอบอะไร
แห้งเหรอแห้ง
พอดีทีมงานช่องวันอยู่ข้างๆ
อ๋อ โอเค
ไม่ทันสักกล้องเอามา1 2 3
เออ
เนี่ยกลัวหมด
อารมณ์ขึ้นมาฮาเลยนะ
อะไรฮะ
นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่ง
ล่าสุดไม่ขอลุกแล้วค่ะ ได้ที่เราไม่ลุกแล้วค่ะหลังจากให้ทุกคนนั่ง
อูขอไม่วิ่งอูขอไม่วิ่งขอไม่วิ่งนิดนึงขอไม่วิ่งนิดนึงโอเคอูหนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสองโอเค
ทุกคน นั่งเองก็ได้ ทุกคนไม่ต้องนั่งเองก็ได้ ถ้าอูกล้องนี้ได้ค่ะ 1 2 ปึ๊บจบ